ตำบลปากมัดแหละแถวนี้ฮะ มันไม่โคกะ
สวัสดีครับจากเพจนครพนมโซล่าเซลล์ครับ
มันมีแต่แถววังโพแล้วมันไปพุทธได้
วันนี้ทีมงานนครพนมโซล่าเซลล์อยู่กันที่บ้านโคกกลางนะครับอำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนมนะครับ
น้ำตัวได้กะ มันจะ
วันนี้ทีมงานเข้ามาติดตั้งชุดสูบน้ำบาดาลขนาด หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ
ร่วมประกาศ
ใช้ปั๊มยี่ห้อเคนโตครับ
ไปแล้วตัวอีไปเพื่อนตอนมาประกาศ
ชุดนี้เราใช้แผงโมโน
งูน้ำมันก็จะลืองูจะใหญ่มา
ขนาด สี่ร้อยสิบห้า วัตต์ half cell จำนวน สี่แผง
ได้ตัวบอก ไม่เกี่ยวกับเปิด
เช่นเดิมครับโครงสร้างเป็นเหล็กกาวไนท์
เขาบ่จักกันเนาะ
เสา สาม นิ้ว
เปิดก็คือใช้งานไปแล้ววะ
คูณสามนิ้ว เหล็กคานบนคานล่างรองรับแผงขนาด
โอ้ ใส่บ่ใส่เปิดเลยให้งัวกินนี่ให้ย่างเกิด
สามนิ้วคูณสามนิ้วที่ ขนาด สาม นิ้วเหล็กโครงเหล็กคานบนคานล่างขนาด
เปิดให้มัน
สามนิ้ว
ไว้ตาตีตรงนี้ออกมาให้มันขึ้นเลยนะ
นะเป็นเหล็กตัว C นะครับ ขนาด สาม นิ้ว
อันนี้คือกันแหละแต่แต่ยางมันบอก
สามนิ้วคูณ
สีเสียวแป๊บเอาเสียวโคงอมาใส่ต่อเอาแล้วนี่
สองนิ้วนะฮะประมาณ
แต่ยางว่าล่าโคตรเลย
ตอนนี้เวลาประมาณ
ถ้าจะเปิดให้มันไหลไปนี้เลย
เที่ยงสามสิบห้า นาที เดี๋ยวเราไปดูปริมาณ
ที่จะเห็นแหละ
ไฟนะครับว่าผลิตได้เท่าไหร่
เมื่อกี้กูห้องมาอยากคุดลงฝันใช่ไหม กูก็ยันลมมายันปี ยันของมึงเสีย โทษกูอีก
ตอนนี้
มันปี ในนี่ใครแน่เนี่ย
แผงผลิตไฟได้อยู่ที่
บริยาน
หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดสาม โวลต์ มอเตอร์ของปั๊มทำงานอยู่ที่ สามพันสี่ รอบต่อนาทีนะครับ แอมป์กินอยู่ที่เจ็ดอ่าอยู่ที่
ลอง บท
เก้าจุดเก้า
ลงหัน
แอมป์ สิบ แอมป์นะครับ ประมาณ เก้า แอมป์ สิบ แอมป์
ให้มอไซค์อีก สองแผง
กำลังวัตต์ได้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย
โอเค
สี่สิบเอ็ด วัตต์นะครับ เช่นเดิมครับชุดนี้ก็จะมี กล่อง control ปั๊ม
เอาใส่ใดจัก
ของเคนโต้นะครับ
ใดลงลุ่มมาเขาจุ่มจัก็
ก
แรงจักแรงลงนะ
surge เบรกเกอร์ ดีซี
อยากให้มัน
terminal bar ground นะครับ ต่อสายลงกาว
อยากดึงขึ้นว่าจะว่ากันมันดึงขึ้นเลย
ทุกจุด
สิ่งนี้
ลงดินให้เรียบร้อยนะครับ
เปลี่ยนใดให้มันมันสิแห้งนั่นมันสิซ้ำกันนี่แหละ
มีต่อหม้อนะครับ
สายเดียว
บ่อนี้บ่อห้านิ้วนะครับ
มันไปจาก
เป็นบ่อห้านิ้วเจาะลึกที่สี่สิบสองเมตร
เขาบอกมาเขาก็บอกเขา
เราลงปั๊มอยู่ที่สามสิบสองเมตรนะครับ หย่อนไปที่สามสิบสองเมตร น้ำไหลเต็มท่อครับ น้ำแดงครับ และปริมาณน้ำที่ออกจากท่อครับ
อ่ะ
เอาไปบังให้หยังแผงนะ
บังให้มันเบิ้ง บังให้มันเบิ้งเลยนี่
ว้า ดีทีมงานทดสอบ เอาหมวกไปบังแผง น้ำไหลเต็มท่อดีมากครับ บ่อลึก สี่สิบสอง เมตรนะฮะ หย่อนลึกที่ สามสิบสอง เมตรเลยครับผม ท่อสองนิ้ว ครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ไม่ว่าจะเป็นระบบโซลาร์ปั๊ม ระบบ off grid on grid ชุดนอนนา ก็โทรมาสอบถามพูดคุยรายละเอียดกันได้นะครับทีมงานนครพนมโซลาร์เซลล์ ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด สอง และ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สี่ หก หก สาม แปด แปด ทีมงานนครพนมโซลาร์เซลล์ยินดีให้บริการทุกท่านครับ
ง่ายตรงนี้
สวัสดีครับ
มีปัญหาอย่างนี้ ว่าบริการอยู่แล้ว